เข้ามาแล้วปลาดุกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยนะ สามแต้มนะ นี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกอย่างเดียวเลย สามแต้ม ว้าว สามแต้ม สามแต้ม วันนี้เงียบมากเลย ยังไม่เข้าสักตัวเลย ดูคนฝั่งนู้นดิ ได้ไหม คนเยอะอยู่ เข้ามาแล้วปลาดุกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยนะ หมานหมาน ปลาดุกไข่ด้วย ตัวอะไรแปลกๆ มันมากวน ดูนี่ ดูนี่ ตัวอะไร แต้มที่สอง เป็นไงล่ะครับ สองแต้มแล้ว ดุกเหมือนเดิม ไข่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย สองแต้มแล้ว แต้มที่สาม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่คือแต้มที่สาม เดี๋ยวให้ดูจำนวนปลา สามแต้มนะ นี่ตัวหนึ่ง ปลาดุกอย่างเดียวเลย สามแต้ม ว้าว สามแต้ม สามแต้ม นี่เป็นผลงานที่ตกมานะครับ ปลาดุกทอด นี่ก็กำลังทอดอยู่นะครับ เดือดปุดๆๆๆ เลย อันนี้ก็เป็นปลาดุกต้มน้ำปลาร้า นี่ จะทำน้ำพริกปลาดุก ผลงานของการตกปลาเมื่อวานนี้ ครับ เป็นผลงานที่ไปตกปลามาเมื่อวานนี้ก็ทอด แล้วก็ตัวนี้ก็ต้มน้ำปลาร้าทำน้ำพริก นี่น้ำพริกปลาดุก น่ากินนะฮะ ส้มตำปลาทอด 5 แต้ม